ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noob Story นะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ Steal a Brainrot ทุกคนขโมยหรือว่า Steal สมองเน่านั่นเองนะฮะ ก็มีคอมเมนต์ขอเข้ามานะครับ สองสาม คอมเมนต์แล้วว่า เฮ้ยพี่สอนวิธีการ Rebirth หรือว่าการเกิดใหม่หน่อยนะครับ ก็เอาเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเกิดใหม่หรือว่า Rebirth นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อสมองเน่าหน่อยแล้วกันนะฮะ สมองเน่าก็คือไอ้สมองเน่าของพิซซ่าทุกคนก็มา ก็นี่ฮะ การเกิดใหม่เนาะก็ต้องใช้ตัว ทำปีทำปีกับตรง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 ตุงตุงตรงตรง <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเฮ้ยการ Rebirth รอบแรกเนี่ยใช้อะไรบ้างนะฮะมานะเดี๋ยวรอก่อนนะฮะก็รอกันแบบนานๆรอกันแบบยาวๆมันก็ไม่มาสักทีทุกคนดูดิรอแล้วรออีกนะฮะโอ้โหอ่ะในที่สุดมันก็มานะเทมปิเทมปริใช่ไหมมันคือกุ้งตัวนี้นั่นเองทุกคนนะฮะแล้วก็อืมเห็นไอ้ตัวอูฐไหมจริงๆเราต้องซื้อเก็บไว้นะครับอ่ะแต่ว่ารอบนี้เราลืมซื้อนี่ไงตุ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 งนะฮะไอตัวตุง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 อ่ะในที่สุดนะครับก็ครบแล้วทุกคนสำหรับตัว Rebirth นะฮะ Rebirth รอบแรกนะฮะมันใช้ตัวเทมปิเทมปิแล้วก็ตรงตรงตรงซาอุนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวย้ายช้างระดับ God ออกไปให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำการเกิดใหม่กันทุกคนนี่ฮะเงิน หนึ่ง เอ็ม นะฮะแล้วก็การ Rebirth รอบแรกใช้สองตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการเกิดใหม่รอบที่หนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เกิดสักรอบนะฮะโอเคมาเกิดใหม่เลยแล้วกันทุกคนกดเข้าไปปั๊บเข้าให้เรียบร้อยครับสำหรับการ Rebirth รอบแรกนะครับเดี๋ยวทำการย้ายสมองเน่าระดับ God ก่อนละกันเพราะว่าเราต้องใช้เงินในการเกิดใหม่หรือว่า Rebirth นั่นเองทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาตามหาตัวที่จะต้องใช้ในการ Rebirth รอบต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็เงินอีก สาม เอ็ม นั่นเองทุกคนไปตอนนี้เงินก็ครบ สาม เอ็ม แล้วทุกคนอ่ะและนี่คือตัวที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวระดับโกหรือเป็น diamond นะครับหรือว่าจะเป็นตัวธรรมดาเราก็สามารถใช้ได้หมดนะครับขอให้มันเป็นตัวที่ตรงตามเงื่อนไขนั่นเองนะฮะอ่ะก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวตามหาอีกหนึ่งตัวนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะไอตัวจมูกยาวเนี่ยทุกคนเนี่ยฮะตัวเนี้ยนี่แหละคือตัวนี้แหละทุกคนนะครับคือสิ่งที่เราต้องใช้นะครับอ่ะการ Rebirth รอบที่สองเนาะอ่ะเดี๋ยวย้ายช้างออกไปก่อนโอเคเห็นไหมใช่ด้วยนะฮะสองตัวนี้นะครับอืม การ Rebirth รอบที่สองนะครับ ใช้สองตัวนี้ เดี๋ยวย้ายช้างออกไปก่อนแล้วกันทุกคน แล้วก็ทำการ Rebirth เลยนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายช้างออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เงิน สาม เอ็ม แล้วก็ทำการเกิดใหม่ได้เลยทุกคน อ่ะ เกิดใหม่แล้วฮะ แค่นี้เลยนะครับ การเกิดใหม่เราต้องเอาของอ่ะ เอาไอ้ตัว Rebirth อ่ะ อยู่ในฐานด้วยนะทุกคน ไม่งั้นเราเกิดใหม่ไม่ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการย้ายช้างกันต่อนะฮะ เพื่อสะสมเงินในการ Rebirth นั่นเองนะฮะ เราก็ต้องย้ายกันอยู่แบบเนี้ยทุกคน <laughs> เออ มาเมื่อย้ายช้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมายืนรอไอตัว Rebirth ต่อ เออ นะฮะ บอกเลยว่ายาวนานมากนะสำหรับการยืนรอตัว Rebirth นะฮะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ จำได้ว่ามันต้องใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าเจอแล้วก็ซื้อรอเอาไว้ได้เลยทุกคน <laughs> เวลาเรา Rebirth จะได้เสร็จไวๆนะครับ อ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับตัว เอ่อ ที่ต้องใช้ใช่ไหม แต่ว่ามันบอกว่าเป็นจิ้งจอก แต่ไอตัวนี้มันเป็นลิงเว้ยทุกคน เห็นปะ เออ จิ้งจอกบาบานีนี่นะฮะ แต่มันเป็นลิงไง หน้ามันเป็นลิงเว้ยทุกคน เออ อ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ เงิน สิบสอง ล้านนะครับ ก็ได้มาครบแล้วนะครับ การ Rebirth รอบที่สามนะครับ ใช้สองตัวนี้ทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการเกิดใหม่เลยทุกคน เงิน สิบสอง ล้านนะฮะ สองตัวครบเนาะ ก็จิ้มไปเลยทุกคน เกิดใหม่ไปที่เรียบร้อยฮะ อ่ะ ทุกๆการเกิดใหม่นะครับ เราสามารถที่จะ เอ่อ ได้เวลาล็อกประตูเพิ่ม สิบ วินะ เออ มา ย้าย อ่ะ เห็นไหม อันนี้ซื้อเอาไว้เตรียมรอแล้วฮะ คือพอดีว่า เฮ้ย จำได้มันต้องใช้ตัวปูนี้ด้วยนะฮะ การเกิดใหม่รอบต่อไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอามาวางเลยทุกคน เห็นไหม นี่ฮะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องหาไอ้เข้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวไอ้เข้นะครับ ตอนนี้ล็อกประตูบ้านได้ เก้าสิบ วิแล้วทุกคน ไอ้เข้ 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 นี่ไง ไอ้ตัวกลมๆหมุนๆเนี่ยฮะ นี่ไง มาพอดีทุกคน อ่า รอบนี้รอไม่นานเท่าไหร่นะฮะ โอเคเข้าไปแล้วฮะ เงินมี สามสิบห้า เอ็ม ครบแล้วนะครับ ก็เกิดใหม่ได้เลยทุกคน สามสิบห้า เอ็ม นะครับ ไอ้เข้หนึ่ง ปูหนึ่ง ทุกคน หน้าตามันเป็นอย่างนี้ <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวทำการเกิดใหม่เลยทุกคน นี่ฮะ ปู นี่คือปูนะฮะ ไอ้เข้เนาะ ปูกับไอ้เข้ มาเกิดใหม่เลย โอเค รอบต่อไป ร้อย เอ็ม นะฮะ อูฐกับลิงนะฮะ อูฐกับลิง แล้วเงินอีก หนึ่งร้อย เอ็ม ทุกคน ไปรอกันแบบยาวๆ อูฐกับลิงบอกเลยว่ารอเกือบชั่วโมงนะฮะจำได้ว่าตอนต้นคลิปเนี่ยเราเจออูฐแต่เราไม่ได้ซื้อเก็บเอาไว้เว้ยมันก็เลยต้องรอนานมากนะฮะแล้วรู้สึกว่าข้างหน้านั้นคือ เป้าหมายของเราใช่ไหม ใช่แหละมันคือลิงเว้ยทุกคนเดี๋ยวรอให้มันมาถึงเราก่อนแล้วกัน นะฮะแล้วก็เดินทางไปซื้อมันนั่นเองนี่ไง ลิงตัวนี้แหละทุกคนนะฮะที่เราต้องต้องใช้นะฮะต่อมาก็คือ อ่าอูฐนะฮะอูฐอูฐก็นั่นไงอยู่ข้างหน้านะครับเห็นไหม เห็นอูฐยัง เห็นกันหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วก็ไปซื้อสิพี่ชาย อ่ะซื้ออูฐมาทุกคนเนี่ยอูฐตัวนี้แหละนะครับที่ต้องใช้นะฮะอ่ะ Rebirth รอบนี้นะฮะ แล้วก็เงิน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับเราเก็บครบเป็นที่เรียบร้อยทุกคนอ่ะก็ทำการ rebirth เลยนะตอนนี้การ rebirth ของเรา rebirth มาสี่รอบนะฮะถ้ากดอีกทีนึงก็คือ rebirth ห้ารอบนะฮะอ่ะ กดไปเลยทุกคนอูฐกับลิงครบแล้วนะฮะอ่ะ รอบต่อมานะครับต้องใช้เงิน สามร้อยห้าสิบ เอ็ม แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวเครื่องบินเครื่องบินในนี้ไหม เครื่องบินจระเข้ใช่ไหมหัวหัวจระเข้นะครับเราก็ทำการเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะนี่ตัวนี้เลยทุกคนระดับ mythic เว้ย <laughs> เอออ่ะนี่ฮะลำนี้เลยระดับ mythic นะฮะก็ลุยเลยพี่ชาย ยังขาดเงินอีกนะฮะ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม เว้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวตัดไปจังหวะที่เก็บเงินครบแล้วเลยก็แล้วกันนะจะได้เป็นการไม่เสียเวลาคนดูนะครับมาลุย อันนี้ก็คือขั้นตอนการยกย้าย มาตอนนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการ rebirth จากห้าไปหกนะฮะมา สามร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็เครื่องบินหนึ่งลำนะฮะตอนนี้ rebirth ไปแล้วห้านะครับจากห้าไปหกนะฮะเกิดใหม่ไปเลยทุกคน อ่ะต่อไปนะครับ หนึ่ง บี แล้วก็เป็นเครื่องบินเป็ดนะฮะถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนี้ rebirth เป็นรอบที่หกนะฮะ เครื่องบินเป็ดน่าจะซื้อเตรียมไว้แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเอออันนี้นั่นไงข้างล่างข้างล่างต้องเป็นข้างล่างเออ นี่ฮะเครื่องบินเป็ดหน้าตาเป็นงี้เลยทุกคน ระดับ mythic เหมือนกันนะครับการ rebirth รอบนี้ เอาไปวางอ่ะเดี๋ยว เก็บเงินต่อนะครับหนึ่ง billion นะครับ หนึ่งพัน ล้านป่ะ หนึ่งพัน ล้านป่ะหนึ่ง million นะฮะ โอเค เดี๋ยวทำการยกย้ายต่อทุกคน มาตอนนี้เราก็ เก็บสะสมครบแล้วนะฮะหนึ่ง billion นะฮะแล้วก็ทำการเกิดใหม่จากหกไปเจ็ดเว้ยทุกคน นะฮะเพิ่มหนึ่งช่องแล้วก็รอบฐานอีกสิบวินะครับ อ่าฮะต่อไปห้า billion กับช้างหนึ่งตัวนะฮะช้างนี่ก็คือช้างระดับ God ซึ่งเราต้องสละช้างระดับ God ไหมไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวบอกเลยนะครับว่า มันใช้อะไรบ้างก็คือมันไม่ยากแล้วทุกคนนะฮะคือ พอ Rebirth เจ็ด แปด เก้า เนี่ยมันไม่ยากแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยากคือเงินเว้ย อืม เนี่ยฮะ อ่ะ เอาช้างยกเข้ามา เนี่ยครับ ดูที่เกิดใหม่ เห็นปะ ได้แล้วฮะ ช้าง ต้องเก็บเงินอีก ห้า billion แล้วก็ทำการเกิดใหม่ได้เลยนะครับ แต่ว่า ไอ ดี หลักของตัวผมเนี่ย มันสามารถ Rebirth ได้แล้วไง ก็คือถ้าเรา Rebirth ตรงนี้ใช่ไหม จาก เจ็ด ก็คือจะขึ้น แปด เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้น แปด ไป เก้า เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาที่ตัวหลักละกันทุกคน ตอนนี้ตัวหลักนะครับ อยู่ที่ อ่า Rebirth แปด นะครับ การที่จะขึ้นไป Rebirth เก้า เนี่ย หรือว่าเกิดใหม่ต้องใช้ ยี่สิบห้า billion แล้วก็ฉลาม หนึ่ง ตัวนะครับ ทำการเกิดใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ย้ายของออกจากบ้านหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ย้ายของออกจากฐานนั่นแหละนะฮะ เหลือแต่ฉลาม หนึ่ง ตัวนะครับ ที่จะต้อง เอามาเป็นเครื่องสังเวยในการเกิดใหม่นั่นเองทุกคน ก็กดไปเลยทุกคน นะฮะ เสร็จสิ้นเป็นไง เสร็จไปแล้วทุกคนนะฮะ ตอนนี้นะครับเรา Rebirth เก้า แล้วนะฮะ ก็ตันแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Rebirth เก้า ล็อกฐานได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ วิ บอกเลยว่าออกไปช็อปบ้านคนอื่นนะฮะ ออกไปโดบ้านคนอื่นแบบช่ำๆ แล้วพอเรา Rebirth เก้า แล้วเนี่ย ของที่ปลดล็อกก็จะมีตัวนี้ครับ การกระแทกดวงดาวนะ มือตบดวงดาวนั่นเอง แล้วก็เสื้อคลุมเลเซอร์นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ ยิง ยิงไฟ ไม่ใช่ยิงไฟ ยิงเลเซอร์ออกจากตานะฮะ คุณคุณไหม <laughs> ไอตัวยิงเลเซอร์ออกจากตานะครับ แล้วก็มือตบดวงดาวตัวนี้ฮะ เออ โคตรแพง เออ แม่งโคตรแพงเลย เนี่ย แพงมากทุกคน สิบห้า เอ็ม อะ มือตบนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ดูดิ มันก็ไม่ได้ว่าไกลแค่ขนาดไหนนะฮะ เนี่ย อ่ะ เนี่ยฮะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะฮะ สำหรับการ Rebirth เนาะ นี่ไง อันนี้เราเป็นเจ้าของแล้วนะครับ มันก็เลยไม่บอก ไม่ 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 ไม่บอกราคาเนาะ เออ แต่รู้สึกว่า สิบ น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดคือ สิบห้า เอ็ม นะฮะ ตอนนี้ Rebirth เราก็ตันแล้วทุกคน อ่ะ ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยแล้วกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้นิดนึงนะครับ เผื่อแบบว่าใครที่ต้องการ รู้ว่าเฮ้ยเกมเนี่ยมัน Rebirth แล้วใช้อะไรบ้างนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้เขาจะได้รู้นะครับ อ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ทุกคนไปละ บาย